ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและกละเอียดครับผมอ่ะวันนี้เจอกันกับเช้าวันที่สิบเก้าพยเนาะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่อ่ามาจำจองรถแห่เข้ามาคิวงานรถแห่ครับมาจำรถเข้ามาครับซาเล้งพ่วงข้างนะฮะที่เราได้ออกงานครับตั้งแต่วันที่สิบพยนะฮะครับสิบพยแล้วก็ได้ออกงานสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาสิ้นสุดอยู่ที่สิบห้าครับสิบห้าคือลอยกระทงนะฮะซึ่งเราก็บางคันเรานัดส่งรถลูกค้า บางคันเรานัดอ่าคิวงานรถแห่ครับแล้วผมจะเปรียบเทียบให้ดูเหตุผลอยู่สองอย่างที่ผมช้าคืออะไรบ้างครับมีจะมีคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายครับหรือว่าสาระมากมายครับหนึ่งอ่าทำไมถึงล่าช้านะครับคิวงานเราอ่าคนงานไม่พอครับผมอ่าอาจจะลาเกี่ยวข้าวบ้างเอยเนี่ยขออนุญาตนะอันนี้จะหาว่าดราม่าอีกครับอ่าเกี่ยวข้าวครับนี่กำลังเสร็จกันเกือบทุกคนแล้วนะครับเกี่ยวข้าวทำไร่ปลูกอ่ายากีดปลูกถั่วประมาณนี้นะถ้าทำเสร็จทีมงานผมจะมาครบเลยนะฮะอัดฟางพูดผิดอีกเพิ่มเติมนะมันก็เลยทำให้เราล่าช้าครับบางทีนัดลูกค้าวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งเสร็จแต่ทีมงานไม่มามาไม่ครบมันก็จะล่าช้าไปอีกอันนี้คือเหตุผลนะฮะข้อที่หนึ่งครับแล้วก็จะมีอ่าตอบประเด็นเรื่องอ่าทำไมคลิปถึงหายอยู่ประมาณ สี่ห้า วันผมไม่ได้ทำคลิปครับก็คือหนึ่งอ่าคนงานไม่พอก็ประเด็นที่หนึ่งเหมือนเดิมสองอ่ามีคนบอกครับตามที่บอกคลิปที่แล้วบอกว่าให้เอาเวลาทำคลิปน่ะไปทำรถดีกว่าครับผมก็เลยพักเลยครับแล้วพอที่สองก็คืองานมันเร่งครับถ้าผมทำงานมันจะไม่ค่อยมีเวลาอ่าเล่นโทรศัพท์ครับแล้วก็ตอบแชทตอบไลน์เท่าไหร่ครับแต่พยายามติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทั้งเบอร์โทรไลน์ Facebook สอบถามเข้ามาเลยครับแต่ถ้าอยากได้ยินเสียงอยากได้ยินเสียงตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่ากลัวโดนโกงหรือเปล่าให้โทรหาได้เลยครับผมรับสายได้ตลอดครับถ้าได้ยินเสียงนะแต่ถ้าไลน์ต้องแน่งหรือว่า message อ่าติ้งต้องอะไรของมันมันจะไม่ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยเพราะว่าบางทีก็เบิ้ลรถแรงครับตามรถหน้าร้านครับเพราะช่วงนี้คนงานไม่พอผมต้องลุยเองครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะได้ส่งงานอ่าซาเล้งพ่วงข้างอยู่ที่เขมราชซาเล้งพ่วงข้างอยู่ที่สังขะนะฮะครับขอพี่ขอขอบคุณพี่ชายด้วยที่รอได้นะพี่มันก็เหมือนรถเกี่ยวข้าวครับตอนเนี้ยถามว่าเหมือนยังไงรถเกี่ยวข้าวบางทีเรานัดเขาสองวันครับผมนัดเขาสองวันแต่รถเกี่ยวข้าวพัง พังมันยังพอซ่อมได้นะ ครับซ่อมได้ถึงจะเดินต่อได้นะแต่ถ้าออกงานรถแห่ครับออกงานรถแห่ปุ๊บเนี่ยมันเป็นวันดีของเขาหนึ่งวันเท่านั้นนะอย่างเช่นล็อกวันที่สิบเก้าวันเนี้ยเปรียบเทียบนะ ล็อกสิบเก้าวันเนี้ยรถแห่ห้ามพังห้ามเสียห้ามมีปัญหาเด็ดขาด ครับผมก็ต้องไปลุยงานหน้างานด้วยตัวเองก็คือต้องรถให้พร้อม แห่ให้เขาได้ห้ามมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งเครื่องปั่นไฟระบบเสียง การละเล่นดนตรีทีมงานดนตรีประมาณนี้มันต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องงานรถแห่มันจะแตกต่างกับรถเกี่ยวนิดนึงครับผมแต่ถ้ารถเกี่ยวล่ะเป็นไง ความรู้สึกของเจ้าของรถหรือว่าเจ้าของรถเกี่ยวเขาอยากได้ตังค์ทุกคนครับผมก็เหมือนกันครับอยากได้ตังค์ทุกคนอยากได้ตังค์ทุกท่าน แต่ว่าเวลา มันจะคลาดเคลื่อนกับลูกค้าครับผม คลาดเคลื่อนแบบไหนก็คืออ้าวลูกค้านัดเกี่ยวข้าวบ่ายโมง แต่ผมก็นัดจะส่งรถหนึ่งถึงสองวัน แล้วทำไมถึงไม่ส่งวุฒิก็ประมาณนี้ครับเหตุผลก็คือ บางทีมันองค์ประกอบหลายอย่างลูกน้องมาไม่ครบครับผมแล้วก็สองอ่าออกงานรถแห่อยู่ครับผมแล้วก็สามก็งานบางงานน่ะมันเป็นงานที่ประกอบใหม่ทั้งคัน ครับทั้งวิบากเลยทั้งปั้นรถแห่ปั้นรถมือสองเลยแล้วก็ติดตั้งซาเล้งพ่วงข้างนะฮะ อันนี้คือมันเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งครับผมที่เราต้องใส่ใจรายละเอียดครับอย่างเช่นวันนี้ผมเจอคอมเมนต์หนึ่งเข้ามานะฮะ อ่าก็อยากได้ซาเล้ง อ่าที่ใหญ่ครับนะ ซาเล้งผมเนี่ยมันมีขนาด มาตรฐานของมันครับประมาณเท่าไหร่ล่ะ หกสิบคูณร้อย หรือแปดสิบคูณร้อยประมาณเนี้ย คือมันเป็นบล็อก standard ครับโรงงานทั่วไปใช้ทุกคนทั่วประเทศทั่ว อ่าภาคอีสานเราก็อยู่ประมาณเนี้ยนี่ตอนนี้ลงอยู่ที่สี่สิบห้าตัวครับขายไปแล้วห้าตัวนี่นะเหลือประมาณสี่สิบตัวครับผม อ่าอันนี้ฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อุดหนุนด้วยครับอ่าขอชี้แจงก่อนนะฮะ อยากได้ซาเล้งพ่วงข้างที่ใหญ่ขึ้น คำว่าใหญ่มันก็ต้องแบกภาระกับการที่รถต้องแรงต้องแบกภาระเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้คือการวิเคราะห์ของผมแล้วก็สอง อ่าคำว่าใหญ่อยากได้ซาเล้งใหญ่ครับ ผมก็เลยใส่หลังคาใหญ่ใส่ซาเล้งใหญ่ขึ้นมา บอกว่าใหญ่เกินนะฮะประมาณเนี้ย คำว่าใหญ่เกินเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าหรือว่าอะไรครับนี่แหละบางทีอ่ะการทำงานอยากให้ถูกใจลูกค้า อยากให้ถูกใจ เอฟ ซี มันก็ อาจจะผิดใจตัวเองบ้างแล้วก็เสีย step งานของเราที่วางไว้ด้วยประมาณนี้เพราะว่าเราต้องให้ทำให้ถูกใจเขาตามใจลูกค้าได้ มันก็ผิดใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบางทีทำไปแล้วไม่ถูกใจนี่หลายคนร้อยพ่อพันแม่มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงครับอ่าใส่ซาเล้งใหญ่ขึ้น รถก็จะอืดขึ้นหรืออะไรขึ้นประมาณนี้บอกว่ารถวิ่งไม่ดีประมาณนี้ครับแล้วก็สองหลังคาใหญ่เกินไปอันนี้ก็คืออ่าถ้าชอบใหญ่เล็ก บางทีเห็นในรูปครับบอกว่าเล็กเกิน ครับกับตัวจริงเนี่ยมันคนละอย่างนะฮะอันนี้ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยครับผมอ่าแล้วก็ถ้ามีปัญหานะถ้าสมมติว่ารถมีปัญหาอ่าติดยากเอ่ยกุญแจเปิดไม่ได้เอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมเคลมให้ครับเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจ้อยครับผมสามารถเคลมได้ แต่ก็พยายามโทรเข้ามาแล้วก็ทักไลน์เข้ามาครับ พอใจตรงไหนไม่พอใจตรงไหนอ่าอะไรเสียหายตรงไหนทักแชทส่งตัวได้เดี๋ยวผมส่งให้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยแค่นี้จิ๊บจอยมากเพราะว่าบางที เราทำคิดว่าดีแล้วแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าจะได้ดีกว่านี้บางบางเคสเรารับได้เราก็ส่งเคลมให้นะฮะอันนี้คือจากใจผมเองนะครับ แล้วก็เรื่อง อ่า มีคำติชมเข้ามาบอกว่าบริหารงานไม่เป็น ครับแล้วก็ อ่าอะไรล่ะ ใช้คนไม่เป็นบริหารงานไม่เป็นนัดไม่ตรงเวลา ก็ตามที่บอกครับเคสแรกก็คือเหมือนกับรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวไม่มีเวลาตรงเป๊ะแน่นอนครับก็คือโรงงานเนี้ยไร่เนี้ยมันก็ต้องเอาให้จบไร่นี้ก่อน พอจบก็จะเป็นไร่ที่สองที่สามสี่ห้าต่อไป แต่ถ้าไร่หนึ่งอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่อ่าสมมติว่าผมยืนอยู่เนี่ยไร่นี้ แล้วอีก คิวที่สองอยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลหกกิโลเงี้ย มันก็จะไปยากครับมันต้องเอาละแวกนั้นให้จบก่อนอันนี้คือเหมือนผมเหมือนกัน บางทีผมนัดลูกค้าสองวัน สามวัน อ่าแล้วทำไมไม่ตามนัดระวุฒิสองวันสามวันครับงานหน้าร้านมันก็มีนะฮะทั้งปะยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์ครับอ่าอย่างเช่นรถเกี่ยวก็จะมีมาให้ช่วยครับอ่า บูทหักสลักหายเชื่อมโน่นนี่นั่นอันนั้นหักตัวนี้แตกครับเราก็ต้องช่วยเขาไป จากเวลาวันหนึ่งเราทำรถได้หนึ่งคันเราก็จะเสียเวลาไปอีกหนึ่งวันเต็มๆนะอันนี้คือข้อที่แจ้งครับผมแล้วก็จะมี เรื่องอ่า อะไรล่ะ ซาเล้งพ่วงข้างนะฮะ นี่เราเข้ามาก็เยอะพอสมควรนะฮะก็สามารถสั่งได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของทีมงานนะฮะนี่ ทีมงานถ้างานไม่จบถ้าเกี่ยวข้าวไม่เสร็จ เขาก็จะไม่ได้มานะครับมันก็เลยทำให้เราล่าช้าได้ครับผมส่วนวันนี้เราจะทำให้สองคันเลยนะฮะทั้ง วิบากโคราชนะไม่ต้องห่วงนะฮะ ดูคลิปนี้ก็สามารถสอบถามได้เลยครับผมแล้วก็ ซาเล้งของเขมราชแล้วก็ตามด้วยสังขะ สามคันเดี๋ยวผมจัดให้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้รู้เรื่องนะฮะส่งได้เลยนะฮะมามาดูนี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวของแม่ครับ นี่ของเราก็มีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ บางทีก็เหนื่อยครับเหนื่อยกับงานนะงานมันเยอะพอสมควรครับ มันก็เลยทำให้เราล่าช้าได้ครับผม งานอ่ะเราก็ทำทุกวันครับทำทุกวันหมายถึงว่าคือวันที่เต็มร้อยนะอย่างเช่นเมื่อวานที่ผมบอกว่าเปิดร้านนะ ก็ กำลังขึ้นโครงขึ้นตัวถังให้ครับส่วนคันนี้ก็จะเป็น อ่าเวฟนิวเวฟร้อยที่ทำให้ลูกค้านะฮะ อ่าแต่ละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอฟ ซี แค่ทักทายเฉยครับแล้วก็ อยากให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะฮะว่าทีมงานเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับตราบใดที่ยังโทรหาผมได้อยู่ ตราบใดที่ยังอ่าทักแชทให้ผมได้อยู่ คือเราสามารถทำให้ท่านได้แล้วก็จะส่งให้ท่านได้ก็ขอเวลานะฮะคลิปนี้ก็ขอเวลาแล้วก็ให้เราได้เริ่มเริ่มงานใหม่ด้วย วันนี้ทีมงานมาก็เกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ